เวลาด้วยนะครับ
เราเอา30เท่าไหร่
36จบเท่าไหร่ครับ
29จบ29
อุ้ยก็ได้ครับ ถ้าได้31อาจจะได้ balance กลางระหว่างเปรี้ยวหวานเลย และก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า
แดก สวัสดีทุกคนก็แวะมาโชว์รูม Oka cafe เดี๋ยวจะบุกไปข้างในนะ
ว้าว
ตอนนี้เขายังไม่รู้ว่าผมมานะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะ เตามา โอ้ยมาในวันฝนตกช่ำแฉะมากคืนนี้ เราแอบส่องดูอยู่ โอ้โหแบบขยันขันแข็งมาก6 โมงจะ40 นาทีละ ยังเปิดอยู่เลยนะ ป๊าบนี่สวยอ่ะมันควรจะเปลี่ยนบรรยากาศได้แล้ว มันควรจะเปลี่ยนน้ำได้แล้วตอนนี้ <laughs> สวัสดีครับ เก็บบาร์แล้วเหรอครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอเคแล้วกันเปิดถึงกี่ทุ่มนะ
เปิดปกติเปิดถึง6 โมงครับ
6 โมงโอเค เดี๋ยวปวดจานเก้กัน <laughs> นี่มาแวะมากันได้นะครับ เปิดถึง6 โมงนี่ โอ้โหของตกแต่งนะ โอ้เจ๋งอ่ะ มีกล้องถ่ายรูป มีนี่ ใครทันบ้างเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยใครทันบ้าง TOT นะครับหยอดเหรียญ น่านั่งชิว แล้วก็พามาดูเครื่องก่อน ห้ามจับนะครับ นี่ห้ามจับนะก่อนได้รับอนุญาตนะครับ ปรับ2 เท่าของเราอุ้ยรีบบังก่อน <laughs> นี่เครื่องอะไรเนี่ยโอ้ทอเร่นะครับ specialty นะ ต้องโดนแล้วตัวนี้ แล้วก็อุปกรณ์ของเอสเพรสโซ่เครื่องบดนี่ แล้วก็มีตัวนี้ออร่าออโรราออโรราแล้วก็ตัวนี้นี่แจ๋วเลยซูเปอร์คอปนะครับ นี่ซูเปอร์คอปผมใช้อยู่แจ๋วมากแล้วก็มีเครื่องบดด้วยพร้อม แฟ58แล้วก็ MF1 นะครับ มีไงล่ะ moka pot ยังมีอ่ะ อันนี้โต้ก็เป็นอุปกรณ์นะครับนี่พิเซโดนะครับบาสเกตหล่อๆฮะ นอมคออ่ะ นี่อันนี้ นี่ของขลังนะครับ เครื่องราง ใช้แล้วแบบว่าลูกค้ารักลูกค้าหลงนะนี่ ข้างในกำลังคึกคักเลยอ่ะ ขอหน่อยขอหน่อย เปิดเงี้ย ใจเอ๋
โอ้ย
เฮ้ยสวัสดีครับอาจารย์เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
เพิ่งโดนผีหลอกมา เพิ่งโดนผีหลอกมาแล้วก็ตกใจนึกว่าเป็นอะไรแบบเพิ่งไปโดนผีหมอนวดมา
เอ๊ะผีหมอนวด
ผีหมอนวดที่เฮลแลนด์อุ้ยบอกชื่อได้เปล่า
ยอมให้หลอกป่ะ ยอมให้หลอกป่ะ
ยอม ยอมให้นวดระนาบเลย ไอ้โดนจริงไอ้โดนจริงโดนจริงโอ้สวัสดีครับท่านผู้ชม
อันนี้แอบมาเลยเนี่ย
เนี่ยมาเมื่อกี้ไอ้กุกกักกุกกักอ่ะคิดถึงผีเลยกำลังเล่าเรื่องผีอยู่โอ้โห มาเรียนทำกาแฟกันอีกรอบ
เรียนเลยตอนนี้
ฮะ
ไม่ใช่เวลาเรียนแล้ว
ไม่ใช่เราอะไรอ่ะลืมอ่ะ เบียร์เต็มโต๊ะ มีตัวกั้นไม่ให้มันเกิน9 บาร์ใช่ไหมแค่นั้นเอง
มันมี กำหนดอยู่เดี๋ยวไปมาให้ดู
อ๋อ
แต่อุปกรณ์เอามาโชว์ก่อน นี่ปั๊มลมของเรา อุปกรณ์ทุกอย่าง
เออ
Verb จะพังงาดใช่ไหม
ฮะ
verb ต้องพังงาดใช่ไหม
ต้องหาแน่นอน กล่องนี้ใหญ่ไปเนาะนี่ผม
ของอะไรเยอะแยะเนี่ยอาจารย์
นี่คือกล่องที่จะมาทำ verb นะครับผม
โอ้ย
นี่ จะเอาเป็นแบบนี้หรือแบบพอดี
นี่มันกล่องเจมส์บอนด์ชัดๆเลย
เล็กไปหน่อยอันนี้ใหญ่ไปหน่อยนะเอาแบบพอดีพอดีดีกว่า
แล้วมันพอดีปะ มันเข้าได้พอดีปะ
มันใส่ได้อยู่แล้ว มันเหมือนกับที่ใส่กล้องอะ
พอดีแหละไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เกิน
เนี่ยโฟมเนี่ยแล้วเราก็จิกออกมาเห็นว่าเป็นช่องแล้วก็ทำให้มันพอดีช่องพอดี
เฮ้ยอย่างนี้เรา
แต่ผม
adapt แบบใส่ set drip set เลยนะ
รูไหนก็ได้ รูไหนก็ได้ใส่กล้องก็ได้
มันใหญ่พอปะ อ๋อ
เนี่ยได้หมดเลย
เจ๋งมาก
ผมกำลังจะทำแล้วก็แปะแบรนด์เป็นแผ่นเหล็กไง
Verb
Verb แต่ผมว่าอันนี้เข้ากับคุณมากกว่า มันจะได้เล็กลงมาหน่อยไม่เปลืองเนื้อที่แค่นี้พอแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
ตัวนี้เอาไว้ใส่ Infinity ถ้าใส่ Infinity ได้ของคุณก็สบายแล้ว
คือจากชิ้นส่วนแบบนี้เราจะย่อยเราจะถอดประกอบนะครับแล้วก็เอาไป ใส่ในกล่องนี้
เดี๋ยวนี้จะได้เวลาไปออกบูธออกอะไรจะสะดวกกว่านะฮะเหมือนแฟร์ นี่ของแฟร์
เฮ้ย ไป58เฮ้ยมันไม่ดูใหญ่จังเลยอ่ะ
มันต้องใส่ทั้งเครื่องเลยโดยที่แทบไม่ต้องถอดเลย
อ๋
ถอดแค่แบบเสาอย่างนี้เดียว
อมันคือใหญ่มันคือก้านใช่ไหม
มันทั้งอันเลยใช่แต่ของเราอะ
ไอตัวก้านเลยนะ ตัวก้านกับตัวฐาน
ของเราเหลือแค่นี้ แค่นี้
เล็กๆมินิมอลหน่อย
อย่าเอา กรรไกรอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าซื้อจากจีน แปลก่อนแปลก่อน แปลก่อน
เอ้แต่ของแท้คือต้องมีนะเรียบร้อยปั๊มเรียบร้อยนี
มีติ๊กเก่อร์
คือ prototype ว่างั้น
ใช่อย่าทำแผ่นเหล็กให้เอาใส่เข้าไป
สวย
โอ้ กาแฟ แดกซะเข้าไปเลย การมาเสียบอย่างนี้แทนด้วยก็ได้ใช่ไหมเราจะได้ผัดกัน
ได้
โยงกันมาโยงกันมาได้
นี่คือ ละเอียดเกินไปแล้วก็มาลองสกัดด้วยน้ำอุณหภูมิปกตินะ9 บาร์แล้วยังหยดติ๋งๆอยู่เลยดูดิ
ช่วงแรกก็หาเบอร์บดไปก่อนไอ้การ warm กระบอกอ่ะจริงๆอะแทบไม่ต้อง warm แล้วเพราะว่าเรากว่าจะหาเบอร์บดได้เครื่องร้อนอยู่แล้วแหละ
นี่ซื้อกาแฟแดกซาไปถุงหนึ่งนี่ต้องหาเบอร์บดกี่ครั้งเนี่ย
ผมว่าคุณซื้อเตรียมไปสักโลนึงอะ <laughs> ไม่แต่พอว่าเราหาเบอร์บดได้กับเครื่องมาแล้วอะเราก็จะดู range แล้วว่าตรงกลาง เดี๋ยวตอนที่คุณไปหาเบอร์บดของกาแฟที่เขาให้มาบอกว่าคั่วกลางคราวนี้มันก็จะไม่ต้องหาเยอะแล้ว
ใช่
มันก็จะอยู่ gap แค่ประมาณนั้น
เราแค่ประมาณแค่บวกลบนิดหน่อย
มีโอกาสถ้า50 กรัมถ้าคัดเมล็ดแย่แล้วผมว่าน่าจะมีโอกาสได้สัก3 ครั้งอะถึงไหมลองกดไป
50 กรัม
18 กรัมแทนก็ได้18 กรัม3 รอบ
เนาะ safe safe
safe safe ใช้18 กรัมก็พอ dilute น้ำก็ไม่ต้องเยอะมากก็อาจจะเหลือสักประมาณ80ถึง 85
เขาส่ง 150 ml
คุณอ๋อต้องให้ได้150ด้วยแบบกดมัน
ไม่ต่ำกว่า150 ml
แป๊บนึงนะ100โอ้ เขาวางยาได้เดี๋ยวเราช่วยกันคิดเดี๋ยวเราช่วยกันคิดเดี๋ยวเราช่วยกันคิด
นี่อะไรอ่ะไลฟ์ก็จะไลฟ์จะถ่ายคอนเทนต์ก็จะถ่ายนะดูดิ
จะกดอะไรก็ได้ดูเถอะ
ดูดิ เอาละ อันนี้ warm ก่อน warm ก่อน
เจ๋งนะอยากจะใช้ pressure ก็ดึงไปดึงมาอย่างนี้นะ โอเค เบอร์บทเรายังไม่ลง
นี่ไปญี่ปุ่นไม่เห็นนะอะไรแบบนี้นะเครื่องเล่นอะไรไม่มีเลยเนี่ย
ไม่มีหรอกไม่มีหรอก
slow bar เนี่ยมีแต่ drip อย่างเดียว drip กับไซฟอนน่ะ
นี่บ้านเราเนี่ยแหละเนิร์ดที่สุดแล้วแหละ ที่เล่นอะไรพวกอย่างเงี้ย
เนี่ยบ้านเราสนุกสุดแล้ว
คือ
อร่อยจบที่ปาก
ใช่ครับผมแต่สุดท้ายมันเราอาจจะต้องเขาเรียกว่ามี สิ่งที่ครอบมันให้เราทำซ้ำมันได้อะ ของผมก็คือเวลานั่นแหละ
เป็น guideline หน่อย ถ้าเบอร์บดได้ก็โอเคแล้ว
โอ้สบายค่อน
นี่สำคัญคือตอนนี้เราหาเบอร์บดอยู่
ใช่ครับ โอเค ลองมาดูว่าไอ้ตัวนี้มันเล่นยังไงผมก็เพิ่งได้มาเหมือนกันตัวนี้
อันนี้ตัว
ตัวนี้เป็น T-Bomber ครับโฆษณาให้ T-Bomber ก็เข้าหน่อยแล้วครับโฆษณานะ
ตาช่างใช่ไหม
ใช่ครับดูซิว่ามันจะต่างกับ KC 200ยังไง ก็ให้มันเป็นรูปกระพริบหยดน้ำก่อนนี่เพิ่งหัดเล่น แล้วอย่ามาคำนวณน้ำให้ตัวนี้ผมชอบมากกว่า KC 200นะแต่ขอดูระยะยาวก่อนว่าทนหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ KC 200อ่ะมันพังง่ายว่าง่ายๆเลยพูดกันตรงๆ
ระวังให้ไม่ให้โดนน้ำ
ใครรู้สึกว่า KC 200ไหนกล้องอยู่ตรงไหน
ชุดกล้อง
มันพังง่ายขอหัวใจหน่อย โอ้ยพังง่ายเหลือเกินครูก็เลยต้องไปซื้ออาคายามาตอนนี้ก็ขายอาคายาแล้วด้วยนะเอาโอ้โหบอก
เติมน้ำเข้าไป
ว่าไม่ขายของก็ขายของอย่างแล้วนะ โอ้ย
เฮ้ยห้ามขายไลน์นี้ห้ามขาย
สันดานพ่อค้า ยังไงมันก็ไม่หายสักทีเอาโอเคมาดูเบอร์บทครูก็ว่ายังละเอียดไปอยู่เดิมนะ
ไหนลองดู
ดูจาก
ผมตั้งไว้10 บาท
โอเคเล่น9พอ10 บาร์มันขมมันเข้มไป
ลองดู
5 ml
ตอนนี้ไปที่5 บาทนะ
ละเอียดไปก็ยังละเอียดไปหน่อยโอ้ยเครื่องละเอียดไปนะเนี่ย
ยังไม่มาอีกเหรอ
ยังไม่มาเลย วันนี้
เอาใหม่เอาใหม่
เครื่องบดมันละเอียดมากนะพูดถึงนะตอนนี้ นะแล้วคุณมีแค่50 กรัมอ่ะ
นี่คือหมดไปแล้วนะ
สองอันก็หมดไปแล้วนะ
40 กรัมเลย
ใช่เนี่ยเราต้องหาเบอร์บดไล่ไปเรื่อยๆผมว่าอยู่ที่ประมาณ55ตอนนี้
นี่คือถ้าเราไม่เตรียมตัวมันนี่คือจบเลย
จบครับผมก็เหมือนกับคุณต้องมาทักทายเมียใหม่คุณอะ
ใช่
เครื่องบดเนี่ยมันเหมือนกับ
นี่ยังดีที่เขา guideline มาว่า
เราต้องรู้ใจ
คั่วกลางทาสีประมาณนี้
ใช่ แต่เซียนจริงๆเขาก็จะแบบกัดเมล็ดได้ดูสีออกแต่การหาเบอร์บดน่ะมันต้องเป๊ะจริงๆมันเหมือนกับ
ใช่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 
sniper shot อะคุณต้องยิงได้ให้หัวจริงๆอะคุณดูเลย
ให้ดู นี่คือ
dirty
8 บาร์ 9 บาร์แล้วยังแบบโอ้โห
โอ้นี่ dirty โคตร dirty เลยที่คุณบอกว่าชอบกินน้ำมันกาแฟคุณลองมากินอันนี้เลยคุณจะได้รู้ว่ามันกินยาก
ติ๋งๆเลยอ่ะ หลังจากหมด ไป 40 กรัมแล้วยังไม่ได้เลยอันนี้เอาช่าง18 กรัม
ได้
อีกหนึ่งรอบหาเบอร์บดนะครับ
เครื่องนี้เอาจริงใหม่กิฟเลยนะแทบไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าลูกศิษย์อยู่ดีก็มาซื้อเครื่องครูไปครูก็เลยต้องถอดเครื่องใหม่มาเอามาโชว์เนี่ยแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ลองเล่นเลย
ของเล่นเยอะ
ขอทำหากินโอ้ เห็นน้ำชงไหมเฮ้ยยังไม่เห็นน้ำชงใหม่ของผมเหรอนี่
เฮ้ยสวย
โอ้โห ไม่ได้ขายของเอามาโชว์เฉย
เมื่อกี้จับแล้วมันถนัดมือดีเห็นไหม
ไทเทเนียมครับ
นี่ถนัดมือดี
โอ
นี้
ยเดี๋ยวส่งลิงก์ให้
่ แจ๋วมาก
ส่งลิงก์ให้ ไม่ได้ขายของไม่ได้ขายของเลย
ของผมยังเป็นตัวอักขระอยู่เลย
อัคราเจ๋งกว่าอัคราเจ๋งกว่าโอเคมาดูกัน
ลง อุณหภูมิน้ำ95นะ
95ถ้าขมไปก็ค่อยลด
เดี๋ยวมาลองเบอร์บด
คั่วกลางก็อยู่ประมาณ90 ถึง 95แหละแต่เราก็ต้องหา balance ไปบางคนก็บอก93แต่แล้วแต่ ชอบช่วงไหนก็ลองชิมดู ไม่แน่นก็พรวดอ่ะอันเนี้ยบอกเลยเพราะว่ากรัมก็ใช้น้อยลงด้วยเนาะ
18 กรัมอ่ะ
เมื่อกี้ผมใส่น้ำไปแล้วนะ
ใช่แล้ว
โอเค1 2 3มาออกไหมได้แล้วอ่ะมาดูครับมาสวยพอดีเป๊ะเลย
มาไหม มันจับเวลาเลยปะ
ใช่มันจับเวลาให้เลย7 8 9 10 3 บาท
มาไหมมาไหมโอ้ยมาสวย นะโอ้โหกลิ่นแบบโชยมาก
ดูเวลาเดี๋ยวเรามาดูเวลากันเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นมาดูด้วยกันว่าเวลามันจบเท่าไหร่34แล้วเอา36แล้วเอาเข้าเลยนะ
36 36
เนี่ย over extraction แล้ว
เราลองชิมก่อน อันนี้คือโอเวอร์ไปหน่อยนิดเดียวนิดเดียว
มา over ขอให้มันอยู่ใน range ก็คือ31แต่34ก็ยังได้34ก็เน้นหวานหน่อย28ก็เปรี้ยว
ติดขมไปหน่อย
โอเค อยู่แล้ว
นี่คือ ถ้าเราทำแบบไม่คิดมากนะมันก็ได้อยู่นะ
ก็ใส่น้ำใส่นมมันก็กินได้หรอแค่พอได้แต่มัน
มันก็ได้อยู่นะเนี่ย ลงนมนี่คือนัวเลย
ยังไม่ค่อยดี เอาดีๆ
แต่ถ้าเป็นเมกาโน่เนี่ย มันต้องแบบ drop ความขมลงมาอีกหน่อย
ใช่1 2 3จะอยู่ประมาณ 4-5 บาท
เฮ้ยมา
ได้แล้ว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  ก็10 วิเนาะ10 วิก่อน
ครับผม10 วิ
ก็เหมือนกับทำให้ชากาแฟมันบูมบานก่อนนะใบชา
เฮ้ยสวย เหมือนจะเร็วไปนิดป่ะ
เร็วไป จบ24เองเพราะนั้นได้เบอร์บทแล้วนี่
24
เมื่อกี้นี้ผมไป2คลิกเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นกลับมาที่นี่ครับ56นี่คือเบอร์บทละ24นั่นยังขาดไป4วินะคุณลองชิมอันนี้ดู
ครับผม มาลองชิมก่อน
นี่คือ under เมื่อกี้ over เกิน34ใช่ไหมเป็น36ไอ้40เลยอันนี้ under ไป2วิ อย่างน้อยเราได้รู้คั่วกลางแล้ว ล่าสุดมีลูกศิษย์
เปรี้ยวมากกว่า
แน่นอน แต่ก็ยังติดฝาดด้วยใช่ไหม เวลามันไม่ได้ยังไม่โดนจุดไอเดีย
ก็มีฝาดนิดนึง
ใช่
แต่กาแฟดีมันก็ยังหวานอยู่อะ
โอ้โหคุณนะ หอมๆนะ
แต่ว่า after taste สั้นไปหน่อย
ใช่ มันสกัดเร็วไปเหมือนกับตอนเนี้ยเราสกัดน้ำผ่านขวดอะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง ตัวที่5แล้วกัน
36
3 6 3 6เอ้ยมาเข้าอ่ะเข้าอ่ะ
34พอดีเป๊ะครับผม
แจ๋วโอ้ย
ก็ได้ตรง34ก็คือตัวที่สุดแล้วของเกินกว่านี้ก็คือ over แล้ว
34 วิพอดีเป๊ะ
36จบ34ถ้าอยากจะให้กลางจริงๆคือ31แต่ตัวเนี้ยกินได้แล้วก็ถือว่าอยู่ในจุด
มา
ideal แล้ว มันก็จะได้อย่างเงี้ยเห็นไหมค่ากลางมันมีอยู่เราจะได้ทำซ้ำหรือว่าถ้าเราไม่ชอบรสชาติเนี้ย
ไหนมาลองดูดิลองชิมหน่อยชิมหน่อย
ก็อยากนี่ ลองดูว่าจริงหรือเปล่า นี่คือเข้าจุด
คือ 36
ideal แล้ว ก็คือเขาเรียกว่าสุดขอบของความอร่อยเลย
จบ 34 หอมหอมหอม
34 แล้วแต่ถ้าได้31จะได้เปรี้ยวมากกว่านี้จะสดชื่นกว่านี้ ไม่ขมไม่ฝาดเลย จริงไหม
มันกลมกล่อมกว่าครั้งแรก
ใช่ นี่แหละคือสูตร-5ของผม ไม่ขมอย่างน้อยนะไม่ขมไม่ฝาดก่อนนะ
ไม่ฝาด
ไม่ขมไม่ฝาดอยู่แล้วตอนเนี้ยเป็นการเลือกแล้วว่าเราจะเล่น
ดื่มง่ายดื่มง่าย เกินง่ายมันกินง่าย
ให้มันหลากหลายยังไงได้บ้าง เข้าใจกฎของมันได้ยัง
โอเคหลังจากได้เบอร์แล้ว มันหอมจริงๆเลย
โอเค
เดี๋ยวเราอัปเกรดเป็นอะไรนะให้น้อมคอ
นอมคอไปก่อนเลย โอ้ยโทษทีโทษที นั่นแหละปล่อยมาเลยก็ได้พี่เดี๋ยวผมโทรกลับ
ตัวนี้เนาะ
กดสุดเลยครับแล้วค่อยปล่อยมือกดสุดไปเลยไปสอบไม่ได้แล้วก็พอใช่
เป็นไงเป็นไง
เรียบร้อยใช้พักสกรีนด้วยอย่าลืม โอเคให้สวยงาม
มา
โอเคตาช่างได้ยังครับผม ตอนนี้เปลี่ยนอุณหภูมิเป็น93แล้วก็ทำบดให้หยาบลงมานิดนึงนะครับผม
ถูกต้องครับนี่ตอนแข่งผมต้องแบบไปปุ๊บต้มน้ำร้อนปุ๊บ warm เลยนะอย่างอื่นค่อยทำอย่างอื่นค่อยทำ
ใช่ใช่ใช่ warm สัก2รอบอะกำลังดี
ถูกมา ต่อไปกดละ
มากดแล้วนะ โอ้ยมันจะ5บาร์ถ้า5บาร์
เฮ้ยพอดีพอดี
พอดีนะ ถ้า5บาร์มันก็จะลดเปรี้ยวไปอีกนะ
5 6 7ไหวเลยนะ
ไปเลย
นี่ไปแบบ9บาร์ก่อน
ปล่อยมื
อ๋อตั้งไว้9 บาร์อยู่แล้วโอเค
โอเคใช่อย่าลืมเอาช้อนออกมาด้วยครับเดี๋ยวเราดูเวลาด้วยนะครับ
เราเอา30เท่าไหร่
36จบเท่าไหร่ครับ
29
36จบ29โอ้โห
36จบ29
ก็ได้ครับก็เข้าจุดไอเดียฝั่งที่ ฝั่ง fruity
เออ ฟุตตี้หน่อย
ไอเดียฝั่ง fruity ครับอันนี้เห็นไหมมันจะแบบอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
แล้วดูดิ
ถามว่ามันยากมันยากอยู่จะให้มันเป๊ะอ่ะมันยากอยู่
จะบอกฟุตตี้กลิ่นคือมันออกมาเลย
ใช่
มันออกมาแบบ ค่อนข้างเปรี้ยวหน่อย
ต้องเพราะจุดไอเดียเราเท่าไหร่31วิ ถ้าได้31อาจจะได้ balance กลางระหว่างเปรี้ยวหวานเลยแต่ถ้าอยู่ที่ประมาณนี้ก็ยังกินได้เมื่อกี้จบเท่าไหร่นะครับ3 20เท่าไหร่นะ
9
29อ่ะก็ยังไม่เกินตัวนี้ก็ยังอยู่ตัวนี้ก็กินได้ครับ แต่ถ้า fruity ตัวนี้คนอื่นชอบก็คือจบนะมันก็คือก็แชมป์อ่ะ
เฮ้ย
<laughs> อร่อยอ่ะ
ลอง
เมกาโน่ด้วยครึ่งหนึ่ง
มันก็รู้ร้อน
โอเค
ลองเติมให้ได้150
เอาอันนี้เลยนะ
ชิมฝีมือลูกศิษย์หน่อยดิ
โอ้โห หอมหวานหวานด้วยแล้วก็ตามด้วยดอกไม้ด้วยไอตัวเนี้ยแม่งเจ๋งแล้วคุณสกัดออกมาได้ออกแล้วจริงๆช่วงเวลาที่คุณได้มาคือ29อ่ะคืออยู่ในจุดไอเดียกลางเลยคือ31ใช่ไหมซึ่งไม่ผิดครับถ้ามันอยู่ที่29ก็คือยังอร่อยอยู่แล้วได้ทั้ง
โอ้โห
fruity แล้วก็ผลไม้ดอกไม้ครบครับผม
แล้วก็ต้องบอกว่า
แดดแซ่
อร่อย
หลังโอ้โห สิทธิ์เล็ก
อร่อยเอายัง
ยังกินด้วยกันเนี่ย เวลาที่ผมสอนไปน่ะแค่นั้นแหละ
สุดยอด มีแชมป์มาป้องกันแชมป์มาแชมป์ก็แชมป์เหอะ เจอรถนี้เข้าไป
แต่จะเพิ่งไปขิงคนอื่นเขากาแฟไม่ใช่กาแฟเราอันนี้คือกาแฟทดลองเอามาเขาเรียกว่าเอามาฝึกเรียน
ดื่มง่าย
ดื่มง่าย
ดื่มได้เรื่อยๆไม่ขมฝาด
กาแฟดีมีของ ไม่ขมฝาดแน่นอน
หวานฉ่ำคอตัวเทยาว
การหาบทที่อาจารย์บอกเราก็คือไม่ให้มันขมฝาดก่อนแล้วเดี๋ยวเล่นเล่นแร่แปรธาตุให้ซับซ้อนเดี๋ยวเราค่อยเล่นขั้นสุดท้ายตอนนี้เรามาดูอุณหภูมิก่อน
ถูก ตอนแรกนึกว่าจะเปรี้ยวโดดกว่านี้
ไม
กล่มอ่ะมันกลม
ถ้าอยู่ในจุดไอเดียไม่ fruity ก็ดอกไม้เลยครับ
อร่อย
คำว่าเปรี้ยวของผมไม่ใช่ของผมเรียกว่า fruity มันจะฉ่ำกว่าแต่ถ้าเปรี้ยวก็คือแบบ under extraction อะเปรี้ยวฝาดโบงเนี่ยเขาเรียกว่าเปรี้ยวสำหรับผม
แต่เพราะว่าตัวกาแฟตัวนี้ด้วยมันคั่วกลาง
หอมกำลังดีใช่ครับจัดไป
นะ แจ๋ว วันนี้ซ้อมไปกี่ช็อตเนี่ย
ตั้งแต่เช้า <laughs> ทั้งสอนทั้งมาสอนอเล็กต่อได้2รอบแล้วครับเนี่ย
ตาแข็ง
โอ้โหแล้วกี่โมงแล้วเนี่ย4 ทุ่มกว่าแล้วผมอยู่ตั้งแต่10
4 ทุ่มแล้วมา
โมงเช้าอ่ะผมสอนตั้งแต่10 โมงเช้าอ่ะ
ผมมา6:30อ่ะ
ผมสอน2รอบอ่ะวันนี้ก็ให้วิชาไปเต็มๆเลย
โอ้โห นี่แล้วก็
วันนี้
ตัวแข่งเราคือตัวนี้
เอาไปแข่ง
MF1 นะครับ
นิ่ง
แล้วก็ Verb แล้วก็ระบบ Air Pump ของเรานี่
เราใช้ air pump ไปเลยนิ่งๆไปเลยแล้วสุดท้ายก็ขอให้กาแฟ และพระเจ้าจงอยู่แด่ท่าน
จบคอร์สเลยอ่ะ
เต็มที่ผมให้
ตั้งแต่หาเบอร์บทชิมชงปรับโปรไฟล์อีกต่างหาก
วิชามารให้เต็มที่หมดแล้วนี่แหละคือเครื่องมันสกัดได้เต็มที่คราวนี้อยู่ที่ความครีเอทีฟของคุณแล้วครับ
สุดยอด เอ อ เดี๋ยวมาลุ้นกันเดี๋ยวต้องรีบตัดคลิปลงนะเพราะว่าแข่งวันที่12แล้ว
อวยพรอวยพร ขอให้ไปได้ประสบการณ์และมีความสุขสนุกแค่นี้คุณก็ชนะใจตัวเองตั้งแต่เริ่มแข่งแล้วครับ
จัดไป เดี๋ยวรอลุ้นผลกันนะว่าจะเข้ารอบได้แค่ไหน
ซ้อมเลย
นี่
และก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า
แดกแซ่